อันนี้ขอทบทวนให้ทุกคนเข้าใจตรงกันอีกสักรอบนะครับ เรื่องราว part หลักในช่วงนี้ของเรื่อง Invincible ที่เป็นไทม์ไลน์ปัจจุบันเลยนะ มาร์กได้บังเอิญไปเจอกับสิ่งมีชีวิตที่มาในรูปแบบแสงสีฟ้าลึกลับ ระหว่างสำรวจดาวแทร็กซัน จนทำให้เขาถูกส่งย้อนกลับไปในอดีต ในช่วงก่อนที่เขาจะได้รับพลัง หรือให้พูดง่ายๆ คือถูกส่งย้อนกลับไปเล่มแรกๆของเรื่อง Invincible เลยแหละ และเรื่องจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็น Event REBOOT ตามหน้าปกนี้เลยครับ ซึ่งหลาย ๆ อย่างมันจะเป็นภาพที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นช่วงแรกที่มาร์คขึ้นมาเป็นฮีโร่นั่นเอง และ Event REBOOT เนี่ยจะมีความยาวทั้งหมด 3 เล่ม โดยจะพาเราย้อนความทรงจำกลับไปเจอคนที่จากไปแล้วมากมาย เพื่อสะท้อนหลายสิ่งหลายอย่างในใจของมาร์คเป็นการคลายปมทุกอย่างก่อนจะเสริมแกร่งด้านจิตใจ พาเขาไปสู่องก์สุดท้ายของเรื่องอย่างเข้มข้นแหละครับ ประเด็นคือในช่วงที่ย้อนกลับมาเนี่ยว่ากันตามตรง มาร์คยังเป็นเด็กวัยฮอร์โมนเพิ่งแตกหนุ่มนั่งอ่าน comic เรื่องโปรดในส้วม และกำลังจะไปโรงเรียนสายอยู่เลย เดบบี้เองมาเร่งให้มาร์คออกจากห้องน้ำได้แล้ว ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าตอนนี้มาร์คยังพลังไม่ตื่นขึ้น ด้านเดบบี้ก็ยังคงภูมิใจในตัวโนแลนที่ออกทีวีในฐานะฮีโร่ของทีม Guardian of the Globe ซึ่งกำลังต่อสู้กับมังกรมิสเตอร์หลิวอยู่เลยด้วย ส่วนมาร์คนั่นแหละครับเขายังต้องนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียนเหมือนปกติเหาะเหินเดินอากาศก็ยังไม่ได้นั่นแหละ แล้วพอมาถึงโรงเรียนปุ๊บแน่นอนมาร์คในเวอร์ชันที่ผ่านอะไรมาแล้วมากมาย เรื่องเรียนมันกลายเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขาไปแล้ว และก็ไม่ได้สนใจเลยสักนิดเดียว ตอนนี้เขาสนใจแค่ว่าจะบอกกับทุกคนในช่วงเวลานี้ยังไง ว่าตัวมาร์คไม่ใช่มาร์คคนเดิม แต่เป็นมาร์คเวอร์ชันที่มาจากอนาคต งั้นขอเริ่มจากอีฟก่อนเลยก็แล้วกัน ต้องบอกว่าอีฟกับมาร์คในช่วงสมัยเรียนแรกๆเนี่ยทั้งคู่จะไม่ได้สนิทกันนะครับแค่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเฉยๆเพราะอยู่ในคลาสเดียวกัน แต่ประเด็นคือพี่มาร์คแกเล่นมุ่งตรงไปหาอีฟภรรยาในอนาคต และเรียกชื่อเธอว่าอีฟแบบดื้อๆเลย ทีนี้สาวเจ้าก็งงสิครับ นี่มารู้ชื่อกลางของเธอได้ไง เพราะชื่อเต็มของอีฟนั้นคือซาแมนธาอีฟวิลกินส์โดยจะมีแค่คนสนิทเท่านั้นถึงจะรู้ชื่อนั้น ส่วนหนึ่งเพราะว่าชื่ออีฟเนี่ยเป็นชื่อฮีโร่อย่างอะตอมอีฟที่เธอกำลังปิดบังตัวตนอยู่ด้วยอ่ะทีนี้อีฟก็เลยเริ่มแหม่งๆและว่าทำไมมาร์คถึงรู้เรื่องราวแบบนี้ได้มาร์คก็เลยบอกต่อว่าใช่ฉันเข้าใจ คือจริงๆในช่วงนี้เรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรอก แต่พอดีว่าฉันรู้อนาคต และฉันก็อยากจะคุยกับเธอมากๆเลยอีฟเราไปหาที่คุยกันไหมแน่นอนอีฟไม่สบอารมณ์อยู่แล้วครับไอ้หนุ่มมาร์คนี่เพิ่งคุยกันครั้งแรกก็ชวนไปหาที่ลับตาแล้วเหรอแถมอีกอย่างเธอก็มีแฟนเป็นเล็กซ์แล้วด้วยมาร์คก็เลยจะพิสูจน์ว่าเขารู้อนาคตและรู้ทุกอย่างที่นี่จริงๆโดยการพูดชื่ออะตอมอีฟขึ้นมาแต่ยังพูดชื่อไม่ทันจบอีฟก็รู้แล้วแหละว่ามาร์คน่าจะรู้เรื่องนั้นจริงๆก็เลยชวนไปที่อื่นก่อนความจะแตกต่อหน้าคนอื่นดีกว่าพอแอบมาคุยในที่ลับตาคนปุ๊บมาร์คจะบอกว่าในอนาคตเราจะทำงานร่วมกันในฐานะซูเปอร์ฮีโร่แต่ในช่วงเวลานี้ฉันน่ะพลังมันยังไม่ตื่นขึ้นแต่เธอจะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่นำหน้าฉันไปแล้วทีนี้อีฟก็เลยโมโหใหญ่เลยครับนี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยทำไมมาร์คถึงรู้ความลับอะไรพวกนี้ด้วยมาร์คก็เลยพูดต่อรัวๆว่าฉันรู้ว่ามันอาจจะฟังดูแหม่งๆนะแต่ฉันรู้เรื่องของเล็กซ์ด้วยไหนจะมีเรื่องโรบอทและเคสกับทีม teen ของพวกเธออีกถ้าฉันไม่มาจากอนาคตจริงๆนะฉันจะรู้เรื่องพวกนี้ได้ไงจริงไหม ขอร้องละอีฟมันมีความหมายกับฉันมากๆและฉันต้องการให้เธอช่วยอีฟที่เริ่มจะเชื่อแล้วว่ามาร์คมีอะไรแปลกๆก็เลยพาเขามุ่งตรงไปยังฐานลับของทีมทีนทันทีซึ่งในจังหวะนี้แหละครับเราจะได้กลับมาพบกับตำนานฮีโร่ของเราอีกครั้ง Lex Pros สมัยยังมีชีวิตตอนนี้เขาคบกับอีฟอยู่ยังไม่มีเหตุนอกใจไปหาเคทและสำคัญคือพี่แกยังปากดีปากปีจอเหมือนเดิมด้วยเดี๋ยวนะอีฟนี่เธอไปพาไอ้บ้าที่ไหนมาเนี่ยอีฟบอกว่าเธอพาใครบางคนจากโรงเรียนที่จะรู้เรื่องราวของพวกเรามาให้เหมือนว่าเขาจะเป็น spy หรืออะไร something เนี่ยแหละแต่มาร์คบอกว่าไม่ใช่นะฉันไม่ใช่ spy เว้ยให้ตายเถอะฉันบอกว่าฉันมาจากอนาคตไงแล้วฉันก็รู้เรื่องราวของทั้งคู่ด้วยอีฟเจอนายได้ยังไงตอนเด็กๆนายโตมาแบบไหนเป็นคนไร้บ้านมาก่อนใช่ไหมและเธอก็พานายมาซ่อนในห้องนอนเล็กซ์ฉันรู้เรื่องราวของนายทั้งหมดนั่นแหละทีนี้แทนที่มาร์คบอกความจริงทุกอย่างไปแล้วเหมือนมันจะดีขึ้นแต่มันกลับแย่ลงครับเพราะปากสว่างเกินไปก็ใช่ว่าจะดีเล็กซ์กับอีฟคิดว่ามาร์คเป็นคนที่รัฐบาลส่งมาก็เลยจะเค้นหาความจริงเพิ่มแต่ตอนนั้นโรบอทที่ยังสติดีๆก็มาที่นี่พร้อมกับ duplicate พอดีแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยก็ยังไม่มีใครเชื่อมาร์คอยู่ดีครับแถมในทีมยังเถียงกันอีกด้วยว่ามีใครปากโป้งเรื่องความลับของเราไปบอกไอ้เจ้าหมอนี่หรือเปล่าเนี่ยเล็กซ์ก็เลยอธิบายทุกอย่างให้โรบอทฟังว่าไอ้บื้อเนี่ยมันพยายามจะเกลี้ยกล่อมเราว่ามันมาจากอนาคตทีนี้มาร์กก็เลยปากสว่างไปอีกรอบเพื่อพิสูจน์ความจริงว่าเขาไม่ได้พูดเล่นคือฉันรู้นะว่าโรบอทเนี่ยไม่ใช่หุ่นยนต์ร่างจริงของเขาอยู่ในแลบและเขามีชื่อจริงด้วยว่ารูดี้คือเอาง่ายๆมาร์คพยายามพิสูจน์ความจริงที่แต่ละอย่างที่เขาพูดมาเนี่ยมันเป็นความลับขั้นสุดยอดของแต่ละคนเลยนั่นแหละขณะที่เล็กซ์เองก็ยังหาว่ามาร์คเพี้ยนอยู่แต่โรบอทกลับบอกมาว่าไม่ใช่เขาคนนี้ไม่ได้เพี้ยนหรอกแบบนี้มันแปลกๆแล้วนะเพราะที่เขาพูดมันคือเรื่องจริงฉันน่ะไม่ใช่หุ่นยนต์และฉันมีชื่อว่ารูดี้ว่าแต่เขารู้ได้ยังไงคือถ้าไม่มาจากอนาคตชายคนนี้มันก็เทพกว่าหมอดูแล้วแหละโรบอทบอกระหว่างนี้มาร์กก็เลยจะได้มานั่งคุยกับกลุ่มทีมทีนด้วยกันถึงเรื่องที่มีคนพยายามจะ bomb โรงเรียนมัธยมซึ่งก็เป็นภารกิจปกติของทีมฮีโร่อยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นคือระหว่างที่นั่งฟังเนี่ยมาร์คเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองไปเจอกับสิ่งมีชีวิตเรืองแสงและถูกส่งย้อนอดีตกลับมาที่นี่คือตอนนี้เขาก็ไม่รู้หรอกว่าที่เห็นอยู่มันเป็นภาพลวงตาหรือเป็นอะไรก็ตามแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นมันจริงมากๆครับเพื่อนๆของฉันทุกคนได้สื่อสารกันมันรู้สึกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจริงๆฉันกลับมาอยู่ในร่างตัวเองหลายปีก่อนคือพอได้กลับมาอยู่ในร่างนี้อีกครั้งมันรู้สึกแปลกๆเนี่ยฉันดูผอมกว่าตอนล่าสุดมากๆหยียังกับอยู่ในร่างเอเลี่ยนแน่ ก็พี่แกเป็นเอเลี่ยนอยู่ครึ่งหนึ่งเลยไม่ใช่เหรอซึ่งบทสนทนาระหว่างเพื่อนที่กลับมา reunion กันแบบงงๆเนี่ยจะมี dialogue สำคัญคือคำพูดของโรบอทครับคือเขาพยายามปิดบังภายใต้ร่างโรบอทมาตลอดว่าตัวเองนั้นเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่มนุษย์นะแต่ในเมื่อทุกคนรู้ความจริงแล้วก็ขอพูดหน่อยละกันว่าทำไมเขาถึงต้องปิดบังแบบนั้นคือฉันเนี่ยไม่เคยอยากให้ทุกคนรู้เลยว่าตัวตนจริงๆฉันมันเป็นยังไงเพราะฉันกลัวว่าพวกนายจะปฏิบัติกับฉันต่างออกไป ความจริงคือฉันปรับตัวเข้ากับมนุษย์ในเลเวลปกติไม่ค่อยจะเก่งนะและมีบางอย่างที่ฉันกลัวตัวเองมากๆคือฉันเนี่ยกลัวว่าถ้าตัวเองไปคลุกคลีกับมนุษย์แล้วฉันจะเผลอตัดสินใจทำอะไรที่ผิดพลาดไปบางสิ่งบางอย่างที่ฉันมองว่าถูกบางอย่างที่ฉันคิดว่ามันจำเป็นจะต้องทำและไอ้ความเป็นมนุษย์ในตัวฉันที่มันมีเหลืออยู่น้อยนิดเนี่ยมันจะพ่ายแพ้ต่อความคิดของโรบอทและบังคับให้ฉันลงมือทำสิ่งอย่างว่าอย่างไม่ลังเลไม่ว่ามันจะผิดหรือถูกแค่ไหนก็ตามแน่นอนฉันกลัวว่าฉันจะลงมือทำอะไรแย่ๆลงไปเข้าสักวันหนึ่งนี่คือเหตุผลที่โรบอทไม่อยากเปิดเผยตัวตนต่อทุกคนและเลือกจะใช้ชีวิตในนามของโรบอทตลอดไปซึ่งเราต่างก็รู้ว่าความคิดชุดนี้ของรูดี้ที่มีมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆในอนาคตที่มาร์คจากมาใช่ไหมครับจนเจ้าตัวเนี่ยถึงกับร้องโอ้ชิบหายแล้วออกมาเลยโรบอทก็เลยตกใจว่ามาร์คเป็นอะไรเดี๋ยวนะนายต้องบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ว่าฉันได้ทำอะไรลงไปแต่มาร์คก็เลือกจะไม่บอกครับเพราะบอกตอนนี้มันจะฟังดูแปลกๆกันนะถ้าเกิดพูดออกไปแล้วโรบอทเกิดอยากจะครองโลกขึ้นมาสักตอนนี้เลยมันจะยุ่งเอาได้งั้นเราจบบทสนทนาเรื่องนี้กันตรงนี้ดีกว่าโดยในช่วงท้ายของการคุยกับทีมทีนี้โรบอทจะเตือนมาร์กว่านายต้องระวังตัวเองให้ดีนะพลังของนายมันอาจจะเป็นอันตรายกับทุกคนได้บางทีนายอาจจะเผลอทำอะไรแย่ๆเอาไว้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจประเด็นคือถึงโรบอทจะยังไม่รู้ว่ามาร์กนั้นมีพลังอะไรแต่พี่แกก็คำนวณล่วงหน้าได้เลยว่าพ่อหนุ่มนี่ไม่ว่าเขาจะมาจากไหนจากช่วงเวลาใดแต่สังเกตจากแววตาและภาษากายดูแล้วดูท่าเขาจะรู้สึกผิดกับอะไรบางอย่างมาก็เลยเตือนไว้ก่อนเลยนั่นแหละว่าแต่นายจะให้ฉันพาไปส่งบ้านไหมอีฟถามมาร์คบอกว่าไม่ต้องหรอกเพราะวันนี้ในช่วงการทำพาร์ทไทม์พลังของฉันจะตื่นขึ้นพอดีและใช่ปกติเวลาเนี้ยฉันจะต้องอยู่ที่ทำงานแล้วเพราะงั้นพลังฉันก็จะตื่นขึ้นตอนนี้แหละว่าแล้วพลังก็ตื่นขึ้นจริงๆครับและเขาก็บินขึ้นมากลับเข้าสู่โหมด Invincible ฝึกหัดอีกครั้งแต่ประเด็นคือมาร์คจากช่วงเวลาในอนาคตเนี่ยเขาช่ำชองอยู่แล้วในเรื่องพลังของ Invincible นะครับทำให้ช่วงฝึกหัดนี้ถูกมองข้ามไปได้เลยแล้วภาพก็จะตัดกลับมาที่บ้านเกรสันในบรรยากาศพ่อแม่ลูกเดิมๆอีกครั้งเหมือนในอดีตครับซึ่งเดบบี้ก็จะชวนคุยเรื่องมังกรที่ไปสู้มานั่นแหละโนแลนบอกว่าเขารู้แล้วว่าตัวการคือใครและใครที่เป็นคนคุมมังกรซึ่งก็คือเจ้ามิสเตอร์หลิวนั่นแหละแต่ประเด็นคือมันไม่ได้ยากอะไรหรอก fight นี้มันหมูมากๆแต่ส่วนที่ยากอ่ะคือจะสู้ยังไงให้พลเมืองไม่โดนลูกหลงไปด้วยเนี่ยสิเพราะมังกรมันก็ตัวใหญ่รัศมีทำลายล้างมันก็กว้างเกินแล้วก็ยังมีพูดถึงหนังสือเล่มต่อไปที่โนแลนจะปล่อยออกมาในฐานะนักเขียนอีกด้วยซึ่งชีวิตนักเขียนเนี่ยมันเป็นอีกชีวิตหนึ่งของโนแลนนอกเหนือจากซูเปอร์ฮีโร่นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าโนแลนตอนนี้ยังเป็นฮีโร่ที่ปกป้องผู้คนอยู่เลยส่วนหนึ่งเพราะพี่แกยังไม่เปิดเผยเป้าหมายที่แท้จริงนั่นแหละและหนังสือที่เขาจะปล่อยออกมาแล้วไม่มีคนซื้อเนี่ยก็คือหนังสือที่มีไว้บันทึกทุกๆอย่างที่สามารถล้มล้างวิลทรัมได้นั่นเองแล้วหลังจากนี้ครอบครัวก็จะคุยกันสัพเพเหระไปเรื่อยไม่ได้มีอะไรสำคัญมากมายนะครับพอหลังดินเนอร์จบปุ๊บมาร์คจะแอบเข้ามาในห้องและบินออกมาทางหน้าต่างทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและระบายทุกสิ่งทุกอย่างออกมาให้ตายเถอะโว้ยฉันไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วฉันอยากกลับไปตอนนี้เลยโอเค นี่มันไม่ตลกเลยนะหยุดสักทีเถอะไม่ว่าแกจะทำอะไรกับฉันจบเรื่องนี้ซะแล้วปล่อยฉันไปเถอะมาร์คตะโกนกับเจ้าเอเลี่ยนเรืองแสงที่ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินหรือเปล่านะก่อนจะปิดท้ายด้วยคำว่าได้โปรดพาฉันกลับไปทีด้วยสีหน้าที่สิ้นหวังสุดๆเลยครับดูเหมือนว่าเขาจะต้องติดอยู่กับโลกเสมือนโลกความฝันหรือมันจะเป็นโลกความจริงที่ย้อนเวลากลับมาก็ยังไม่มีใครรู้เลยแต่ที่รู้ตอนนี้คือเขาจะต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดแน่ๆนี่สินะ reboot จักรวาลที่แท้จริงโดยในช่วงต่อไปนี้เราจะได้เห็นภาพเก่าๆสมัยอดีตอีกครั้งจากมาร์คเวอร์ชั่นที่มาจากอนาคตไม่ว่าจะเป็นการสวมชุดคลาสสิกตลอดกาลที่อาร์ตออกแบบให้โดยเราก็จะเห็นชุดเก่าดั้งเดิมที่มาร์คเคยลองอย่างชุดเหลืองส้มด้วยที่ต่อมามันจะกลายเป็นชุดของอวังแซนเดลในนาม Bulletproof นั่นแหละคืออาร์ตเองก็งงแหละว่านายชื่ออะไรนะเรารู้ที่อยู่ที่นี่ได้ยังไงแต่ไงก็ตามถึงไม่รู้ว่าจะเป็นใครแต่ก็ทำชุดฮีโร่ให้เฉยเลยซะงั้นเราจะได้เห็น Invincible ไล่ตืดไททันที่ยังอยู่ในกลุ่ม The Order ได้เห็นเขาเข้าร่วมกับทีมทีนบุกมาตบฝาแฝดเมาเลอร์ไหนจะยังมีบุกไปฉับพลันเพื่อไปจับ DA ซินแคลร์ก่อนจะส่งคุณรีแอนิแมนบุกมาอาละวาดจับเด็กมหาลัยไปเป็นเครื่องมืออีกแน่นอนซินแคลร์มันก็งงดิครับว่ามีคนรู้ได้ไงแต่มาร์คบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวนายก็จะได้โอกาสแก้ตัวเป็นโอกาสครั้งที่2ซึ่งมาร์คเขาหมายถึงการเข้าร่วมกับ GDA จากการชักชวนของเซซิลนั่นเองโดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราเห็นมาก็จะเป็นเหตุการณ์ที่มาร์คเคยเผชิญมาแล้วทั้งนั้นนะครับก็เหมือนเป็นการพาเรากลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งแต่รอบนี้มาร์คที่รู้ว่าอะไรๆจะเกิดขึ้นล่วงหน้าก็จัดการหยุดเหตุร้ายก่อนมันจะเกิดได้ทันเวลาการกลับมารอบนี้นั้นเขาได้สร้างความแตกต่างและก็ความเปลี่ยนแปลงเอาไว้มากมายหลายๆตราบาปที่เคยเกิดขึ้นถูกหยุดเอาไว้ราวกับไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อน รู้สึกแปลกจริงแฮะฉันเพิ่งช่วยชีวิตคนเอาไว้มากมายมันดีมากๆเลยนะและมันก็จะดีแบบนี้ต่อไปแน่ๆมาร์คแอบพูดเข้าข้างตัวเองแต่ยังไงก็ตามเขาก็ยังเครียดไม่หายจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะนี่มันผิดเพี้ยนไปหมดแล้วยังไงเขาก็ต้องกลับไปไทม์ไลน์ปัจจุบันที่ใครต่อใครก็ต้องการเขาให้ได้ก่อนจะนั่งซึมมืดแปดด้านไม่รู้เอายังไงต่อดีกับชีวิตแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วตอนนี้ยังแก้ไขอะไรไม่ได้มาร์คก็เลยต้องตามน้ำกับไทม์ไลน์ในอดีตนี้ไปก่อนด้วยการช่วยทีมทีนจัดการพวกแฟกซันที่บุกโลกแน่นอนเหตุการณ์นี้ก็เคยผ่านมาแล้วมาร์คก็เลยรู้วิธีจัดการเป็นอย่างดีเจอพวกเนี้ยมันต้องเล่นกับเวลาทำให้ทีมทีนได้เปรียบในการต่อสู้กับพวกแฟกซันมากๆเพราะแม้พวกนั้นมันจะมากันเยอะเป็นกองทัพเพื่อบุกปล้นทรัพยากรของมิติอื่นๆแต่จุดอ่อนสำคัญคืออายุไขและเวลาที่ทำให้พวกมันแก่เร็วมากๆทว่าในจังหวะที่ทีมทีนกำลังจะได้เปรียบจู่ๆก็มีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวนะมาร์คนั่นลูกเหรอออนิแมนตกใจมากๆที่เห็นลูกชายใส่ชุดฮีโร่อะไรก็ไม่รู้มากอบกู้โลกซึ่งนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่โนแลนเห็นมาร์คในชุด Invincible ตามไทม์ไลน์ของอันนี้นะครับหลังจากจบเรื่องปุ๊บกลับมาบ้านบรรยากาศมันก็เลยกลุ่นๆนั่งมองหน้ากันเงียบๆไม่พูดไม่จาเดบบี้ก็เลยโมโห และสั่งให้พ่อลูกไปเก็บกวาดล้างจานกันไปเลยจะได้กระชับความสัมพันธ์กันด้วยคือไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นมาแต่จบคืนนี้พ่อลูกต้องทำให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมโนแลนกับมาร์กก็เลยมีเวลาอยู่ด้วยกันสองพ่อลูกและคุยเรื่องพลังที่ตื่นขึ้นของมาร์คคือทำไมลูกไม่บอกพ่อเนี่ยลูกแค่เดินมาบอกง่ายๆว่าพ่อพลังผมตื่นขึ้นแล้วแค่นี้เองแต่ทำไมลูกถึงเลือกจะปิดบังพ่อล่ะโนแลนที่พยายามสอดส่องลูกแบบลับๆมานานว่า DNA ของเขาเข้ากับมนุษย์โลกได้ไหมก็พยายามถามลูกชายซอกแซกไปมานั่นแหละแต่หารู้ไหมว่าไอ้ความอยากพิสูจน์เรื่อง DNA เนี่ยมาร์คเขารู้อยู่ก่อนแล้วและก็เคยเชงกับตัวโนแลนในอนาคตมาเรียบร้อยแล้วด้วยหลังจากนี้มาร์คเขารู้ว่าเรื่องที่จะพูดต่อไปเนี้ยมันสำคัญมากๆแล้ววีจะเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆก็เลยชวนพ่อมาคุยข้างนอกโนแลนก็งงว่ามีเรื่องอะไรเหรอลูกสีหน้าดูไม่ดีเลยนะซึ่งคำถามที่มาร์คยิงใส่โนแลนคำถามแรกเลยเนี่ยก็เล่นเอาเจ้าตัวถึงกับเหวอพ่อผมถามจริงๆนะพ่อรักผมไหมมาร์คตีหน้าเศร้าทำเอาโนแลนตกใจสุดๆเลยครับอะไรเนี่ยลูกทำไมจู่ๆถึงมาถามพ่อแบบนี้อยากรู้เหรอพ่อทำไมผมถึงต้องถามแบบนี้ก็เพราะผมอยากให้พ่อตอบคำถามผมมาไงผมอยากให้พ่อลองย้อนกลับไปคิดแบบจริงๆจังๆเลยนะคิดให้ถี่ถ้วนก่อนจะตอบอะไรออกมาและทบทวนดูด้วยว่าที่ตอบมามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมเพราะงั้นผมจะขอถามพ่ออีกครั้งแม่กับผมพ่อรักพวกเราไหมคือมาร์คเขาต้องการถามแบบนี้เพราะว่าเขาคาใจจากเหตุการณ์ถล่มชิคาโกในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับตอนนั้นโนแลนยังเป็นพวกภักดีกับจักรวรรดิวิลทรัมและมองว่าเดบบี้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่ผลิตลูกให้เขาซึ่งเป็น mindset ที่มันโคตรจะแย่เลยแหละครับและมันก็ฝังใจมาร์คกับเดบบี้มาตลอดจนถึงทุกวันนี้คำถามที่ถามไปว่าโนแลนรักพวกเขาไหมมันจึงมีความหมายกับมาร์คมากๆยิ่งได้ถามกับเจ้าตัวในเวอร์ชั่นที่ยังเลวร้ายอยู่แบบนี้ด้วยยิ่งทำให้มั่นใจอะไรขึ้นอีกเยอะหลังโนแลนเห็นสีหน้าของมาร์คที่ซีเรียสสุดๆบวกกับคำถามชวนอึ้งเนี่ยเขาก็ทำตัวไม่ถูกครับและตอบไปแบบอึกๆอักๆว่าใช่ใช่สิลูกพ่อรักทั้งคู่จริงๆพ่อสาบานพ่อรักแม่ของลูกและตัวลูกเองจากก้นบึ้งของหัวใจเลยทั้งสองคนมีความหมายกับพ่อมากซึ่งโนแลนเขาตอบไปแบบนั้นทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจรู้อยู่แบบเต็มอกเลยว่าเขาถูกส่งมาที่โลกเพื่ออะไรทีนี้พอได้ยินคำตอบปุ๊บมาร์กก็พยายามเกลี้ยกล่อมโนแลนที่มันจะกลายเป็นความชิบหายแล้วเร่งรัดให้แผนการครองโลกของออนิแมนเกิดขึ้นเร็วกว่าเดิมคืองี้นะพ่อพ่อต้องฟังผมนะได้โปรดเถอะครับถ้าเห็นแก่เราขอร้องเถอะนะพ่อล้มเลิกแผนการพิชิตโลกใบนี้ซะเถอะครับเรียกว่ามาร์กนั้นยิงตรงประเด็นชัดทุกอนูจนโนแลนถึงกับตกใจว่ามาร์ครู้ได้ยังไงแล้วเราจะเห็นเลยว่าโนแลนนั้นอาการออกมากๆแล้วเริ่มเปลี่ยนจากความเหวอเป็นความเดือดดาลมือเขาเริ่มกำแน่นตัวเริ่มสั่นด้วยความโกรธบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเรื่องนี้น่าจะจบไม่สวยแน่ๆแต่มาร์กเองก็พร้อมเดิมพันอยู่แล้วนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ล้างบางขึ้นโดยเฉพาะกับทีม Guardians of the Globe ที่ไม่ได้รู้อิโนอิเน่ด้วยอย่างน้อยถ้าเกิดเหตุการณ์ต่อสู้ขึ้นเขาก็จะยังมีทีมฮีโร่คอยช่วยปราบออมนิแมนงานนี้เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อโนแลนจะยอมฟังลูกไหม หรือประวัติศาสตร์การทำลายล้างจะกลับมาซ้ำรอยอีกครั้ง ฝากติดตามอีเวนต์ REBOOT สุดเข้มข้นนี้ในช่วงต่อไปพร้อมๆกันอย่างเหนียวแน่นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ part แรกของอีเวนต์ REBOOT ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราย้อนกลับไปในความทรงจำที่เราเคยอ่านเรื่องนี้เล่มแรกๆนะครับ และก็อย่างว่ามันนำไปสู่เหตุการณ์ที่อัลเนแมนอาละวาดอีกครั้ง แต่เป็นยังไงต่อขออุบเอาไว้ก่อนนะครับ ไปติดตามกันใน part หน้าพร้อมๆกันเนอะ และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Invincible มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และหลังจากนี้ Invincible จะมาแบบยาวๆรัวๆยังไงก็เคลียร์เวลาตัวเองให้ดี แล้วมารับชมคลิปช่องเรา รับความบันเทิงให้เต็มที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันนะครับ และสำหรับใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกและยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กล้าติดการ์ตูนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาตลอด แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ